มา มามามา
โอ้หากินไรชั่วคราวเท
อ๋อเนาะ <laughs> มา หาเลขไหนหาเลขไหน นี่เถ้าแก่น้อยครับ เถ้าแก่น้อยรับอาชีพ เสริมนะบอก ช่วงนี้ป๋าไม่ค่อยจ่ายตังค์เลย <laughs> ป๋าใหญ่ไม่ค่อยโอนตังค์ให้นะโอ้ โอ้นูฟอดนู โอ้
ไปลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ก่อนวะ
<laughs> ไปแล้วนู สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ วันนี้ตีป่าลอกนาเหมือนเดิมครับ ไปแล้วครับเสี่ยวหวาน เสี่ยวหวานเสี่ยวหวาน JO8C ครับ เสี่ยเป้ย เหมือนเดิมนะวิ่งงานเที่ยวครับ วิ่งงานเที่ยววิ่งงานเที่ยว ตามมาด้วยป๋าเจ๊กเราครับแล้วเขียวมะนาวนะ วิ่งอยู่นี่กัน 2-3 วันแล้วนะ นี่ เดี๋ยวตามไปดูปากบ่อหน้างานเทกัน ได้ยินข่าวว่ามีช็อตเด็ดเยอะนะ ไม่ได้ลงคลิปให้ดู 2-3 วันแล้วครับ ติดภารกิจหลายๆอย่างครับ วันนี้เข้าทีมงานหน่อยวันนี้ จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ปาทิ้งปาทิ้ง <laughs> รอคิวนะ มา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  <laughs> ปาทิ้งสับระเบิดครับ น้องฟอร์ด เอาวันนี้ วิ่งกันค่อนข้างครบทีมนะวันนี้นะ ขาดลุงกี้ครับลุงกี้ติดงานไถนะงานรถไถ เป็นฤดูหว่านด้วยครับ โอ้ อันนี้ต้นโพเลยนะ ของจริงแล้วครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุยกับป้าก่อน มา มามามา
ว่ากินไรก็ขาเท
อ๋อเนาะ <laughs> มา หาเลขไหนหาเลขไหน เดี๋ยวไปดูหน้างานเทกันครับ นี่ จัดการ <laughs> เดี๋ยว เอาเลขไหนเอาเลขไหน เสียฟอร์ดครับตะแกน้อย ของ KL นะ เดี๋ยวหาผู้จัดการหน่อยนี่เถ้าแก่น้อยครับ เถ้าแก่น้อยรับอาชีพ เสริมนะบอก ช่วงนี้ป๋าไม่ค่อยจ่ายตังค์เลย <laughs> ป๋าใหญ่ไม่ค่อยโอนตังค์ให้นะ โอ้ โอ้นู ฟอร์ดนู โอ้
ไปลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ก่อนวะ
<laughs> ไปแล้วนู มาแล้วมาแล้ว พุ่งใส่แล้ว เสียเสือจันให้ครับเสม็ดดัมซิ่ง ส่งประกวดจากทีมงานเมามาดูราวไฟ3ชั้น4ชั้น อย่างแจ่มเลยมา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  มา จัดตัวไหนมามา เป็นงานเที่ยวครับวิ่งไม่ไกลนะ มาดูเถ้าแก่น้อย นี่ขึ้นมานี่ก็ได้อยู่นี่ ขึ้นมานี่ได้อยู่ เดี๋ยวเถ้าแก่น้อยจะจัดช็อตให้ดูนะ ช็อตมันๆครับ ขึ้นมานี่ได้อยู่นี่ นี่ ขุดไปด้วยรื้อป่าไปด้วยนะ ก็เลยค่อนข้างจะช้า รถจะอาจจะรอกันวิ่งไม่ไกลด้วยครับ โอ้หน้าดินสวยๆเลยอ่ะ เออ ดูเถ้าแก่น้อย โอ้กันชน กันชนนี่ <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวมียกล้อนะขึ้นทางนะ เดี๋ยวมียกล้อเดี๋ยวมียกล้อ จังหวะขึ้นทางนะดูก่อน เดี๋ยวมีกระชากยกล้อนะ ไม่ ไปแล้วครับ น้องฟอร์ดสับกระจายให้ดูนะ ขึ้นทางได้แล้ว ทีมงานอมตะครับ ยังวิ่งงานไม่หยุดนะงานเข้า ค่อนข้างจะแน่นเลยงานนะ เพียงแต่ว่าทีมงานเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ รถรอครับรถรอ ไปแล้วครับ โอ้ ชันนะ ค่อนข้างชันเลยครับ หมดงาน ยังมีอยู่ มีอยู่ เขากำลังรังวัดอยู่ อ้าว
แอบหลุม ริมเว้ย มาดิ
<laughs> อู้ ดูปลาหนุ่น ดูปลาหนุ่น สับกระจายเลยวันนี้น่ะ อัดอั้นมาหลายวัน นี่ โอ้ย บังต้นไม้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ